สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเกณฑ์ทหารนั่นเองครับ เพราะว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการเกณฑ์ทหารถูกไหมแล้วเรียกได้ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของชายไทยทุกคนนะครับที่จะต้องไปเกณฑ์ทหาร แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง โดยปกติแล้วจะต้องไปเกณฑ์ทหาร 2 ปีถูกไหมแต่ถ้ามีวุฒิเนี่ยก็จะลดเวลาลงมาได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่กันไป หรือถ้าเรียนรอดอมานะครับผมหรือว่าผ่านหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าเรียนรอดอครบ 3 ปีนะก็จะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับก็เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วไอ้ concept การเกณฑ์ทหารเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันมา แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าจะถามว่าทั่วโลกมันมีไหมหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไทยต้องมีเกณฑ์ทหารด้วย มีที่เดียวในโลกเลย แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับผมหลาย ๆ ประเทศในโลกเนี่ยก็มีการเกณฑ์ทหารนะ แล้วบางประเทศเนี่ยก็ strict ยิ่งกว่าประเทศไทยอีกนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนเนี่ยก็ต้องไปเกณฑ์กันหมดไม่มีข้อยกเว้นก็มีเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประเทศนะแล้วก็สภาวะสถานการณ์ด้านการเมืองความมั่นคงอะไรสงครามอะไรอีกเต็มไปหมดนะครับผมมีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการเกณฑ์ทหารนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับการเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็น concept ที่อยู่กับโลกนี้มานานแสนนานแล้ว แล้วในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปเจาะเรื่องราวที่มาของการเกณฑ์ทหารกัน ว่าจุดเริ่มต้นของมันจริงๆเนี่ยมันมาจากตรงไหนนะครับผมแล้วจริงๆบอกกันเลยว่ามันย้อนไปไกลมากครับจนแบบว่าก่อน concept ของคำว่าทหารจะมีมาซะอีกนะครับผมเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกัน เรื่องแรกที่เราต้องรู้เลยเนี่ยก็คือมนุษย์อ่ะเป็นสัตว์สังคมถูกไหมมนุษย์เองเนี่ยตั้งแต่ยุคหินเป็นมนุษย์ลิงเลยอ่ะก็อยู่กันเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับแล้วเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการเกณฑ์ทหารนะครับผมก็ด้วยความที่ว่ามนุษย์เนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มยังไงนะครับมนุษย์เนี่ยพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับออกไปล่าสัตว์หาอาหารเนี่ยก็ส่งตัวผู้ออกไป ตัวเมียสมัยมนุษย์ลิงเนี่ยก็อาจจะคอยดูแลลูกหลานอยู่อะไรแบบนี้ถูกไหมนะครับ แล้วจากนั้นเองมนุษย์เนี่ยก็เริ่มมีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมและหากใครเคยได้ยินหรือได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการนอนหลับมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรู้นะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมไอการที่เรานอนวันละ8ชั่วโมงเนี่ยสมัยก่อนมนุษย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับมนุษย์เนี่ยนะครับผมจะนอนเป็นหลาย ๆ ช่วงแทนนะครับผมซึ่งเขาก็จะเชื่อกันว่ามนุษย์เนี่ยน่าจะนอนเป็น 2 ช่วง เพราะอะไรครับเพื่อป้องกันภยันอันตรายยังไงนะครับผมสมัยก่อนไม่ได้มีบ้านอยู่แบบนี้นี่ ไม่ได้มีแบบรั้วอะไรแบบนี้นี่ถูกไหมเราอยู่กันในป่าครับผมก็เรียกได้ว่าก็จะมีการตื่นขึ้นมาเฝ้าระวังกันนะครับผมและนี่เลยครับก็คือจุดเริ่มต้นของการเกณฑ์ทหารครับการที่มนุษย์เนี่ยเริ่มมีเวรยามในการเฝ้าระวังภยันอันตรายเนี่ยนะครับผมมันก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฟอร์มในการที่ มนุษย์เองเนี่ยนะครับผมจะต้องมีใครที่เสียสละมานะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันชุมชนของตัวเองจากพยานอันตรายต่างๆคอนเซปต์นี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเกณฑ์ทหารยังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมนุษย์เริ่มมีปัญญาขึ้นเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเริ่มมีการนะครับผมสร้างเป็นเวรขึ้นมาครับว่าเนี่ยตอนดึกๆคนนี้จะต้องเดินรอบหมู่บ้านเดินรอบกระโจมแคมป์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วคอนเซปต์มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนสังคมมนุษย์เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับจากแค่เป็นชนเผ่าเล่ร่อนอยู่ในกระโจมอะไรแบบนี้เริ่มมีหมู่บ้านนะพอมีหมู่บ้านก็เริ่มมีการจัดเวรยามรักษาการถูกไหมอยู่ตามป้อมยามต่างๆตามมุมของเมืองจากหมู่บ้านเสร็จปุ๊บไปเป็นเมืองครับและแน่นอนนะครับผมพอปัญญาของมนุษย์เนี่ยเริ่มพัฒนามาอยู่ในระดับที่แบบว่าสร้างหมู่บ้านมีภาษาคุยกันได้แล้วเริ่มมีเมืองมีอาณาจักรขึ้นมาแล้วนะครับผมมันก็ต้องการขยายดินแดนขยายความยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆยังไงเลยครับนั่นก็เลยทำให้เกิดกำลังทหารขึ้นมานะครับผมการที่เราจะเอาทหารมาได้เนี่ยโอ้จะใช้เงินจ้างทหารทุกคนเลยอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นไงในสมัยก่อนนะเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยถือว่าสิทธิ์ขาดนะครับผมเราเป็นคนปกครองเนี่ยเราจะต้องทำให้อาณาจักรยิ่งใหญ่เราสามารถไปเรียกเกณฑ์มาได้เลยครับจะเอาผู้ชายเนี่ยมารบนะครับผมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มาเป็นกำลังรบให้กับอาณาจักรไงแล้วก็ขายคอนเซปต์ความเป็นอาณาจักรความเป็นเลือดเนื้อกลมเกลียวกันเราต้องสู้เพื่ออาณาจักรเนี่ยให้กับผู้คนที่อยู่ในเมืองนะครับผมก็ทำให้สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะด้วยกำลังหรือด้วยความสมัครใจเองก็ตามการเกณฑ์ทหารเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการเป็นกองกำลังรบก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับมาถึงจุดนี้แล้วว่าเราก็ได้เห็นวิวัฒนาการแล้วถูกไหมจากการเริ่มช่วยกันระวังอันตรายให้กันและกันเนี่ยเริ่มกลายเป็นว่าเฮ้ยเราจะเอากำลังมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชาติของเราให้กับเมืองของเราครับแล้วต่อจากนั้นเองเนี่ยจากเมืองจากการพัฒนาไปเป็นประเทศชาติเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับคอนเซปต์ของการเกณฑ์ทหารก็เหมือนเดิมนะครับผมแค่อาจจะด้วยความที่ว่าอย่างพออาณาจักรมันใหญ่ขึ้นไงกำลังทหารก็ได้มากขึ้นนะครับผมอาจจะมีรูปแบบที่พลิกแพลงไปบ้างแต่อันเนี้ยก็เป็นเรื่องราวยิบย่อยที่ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมันก็เป็นแบบแค่เงื่อนไขต่างๆอะไรแบบนี้แบบว่าเฮ้ยต้องเป็นชายอายุเท่านี้อะไรแบบนี้นะครับผมหรือต้องเป็นชายลักษณะนี้ชนชาตินี้ก็มีการระบุกันไปแล้วแต่เมืองแล้วแต่อาณาจักรนะครับแต่เรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนของการเกณฑ์ทหารจริงๆเนี่ยนะครับผมน่าจะมาถึงอีกครั้งหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าพอโลกนี้มันเริ่มที่จะไม่มีสงครามแล้วอะมันก็แบบว่าเริ่มมีการผ่อนปลนเรื่องนโยบายการเกณฑ์ทหารออกไปนะครับทำให้ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของการเกณฑ์ทหารมากเท่าไหร่นะครับแต่เรียกได้ว่าที่มาของมันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องราวในอดีตเนี่ยแต่ปัจจุบันนะครับผมอันนี้ผมก็แล้วแต่คนละกันนะครับผมบางคนก็บอกว่าสำคัญบางคนก็บอกว่าไม่สำคัญอันนี้ก็นานาจิตตังนะครับผมแต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับผมในรากฐานของมันเลยอ่ะก็คือการให้ชุมชนเนี่ยมาช่วยกันในการป้องกันที่อยู่ของชุมชนนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรเป็นประเทศเองก็ตามเนี่ยอันนี้คือรากฐานสำคัญนั่นเองครับมันก็เริ่มมาจากตั้งแต่เวรยามนั่นแหละเวรยามแล้วก็โอ้โหพัฒนามาไกลมากเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า หนึ่งเลยเรื่องที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือมนุษย์เองเนี่ยมีการพัฒนามากๆเลยนะครับผมด้าน concept ความคิด แล้วก็2นะครับผมเรื่องราวของการที่ช่วยกันและกันเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามนุษย์เนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่แบบว่าเราจะโชว์เดี่ยวอะเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่ย้อนไปถึงรากเหง้าของการเกณฑ์ทหารว่าจริง ๆ แล้วมันมี concept มาจากอะไรมันมายังไงบ้าง แต่ในช่วงของการเกณฑ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเห็นเป็นภาพรวมๆกันมากกว่านะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ที่เราอยากจะเอามานำเสนอเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ